สวัสดีครับ นี่คือภาพบรรยากาศก่อนแข่งจริง ของการแข่งหุ่นยนต์คีบกระป๋องระดับม.ปลายนะครับสองทีม ของโรงเรียนกาญจนาภิเษกนะครับ นี่ครับอันนี้ก็คือทีมแรกนะครับ <laughs> ส่วนนี้ก็คืออีกทีมหนึ่งก็ มีสองทีมนะครับส่งได้โรงเรียนที่มอวันที่สิบเก้านะครับ นี่คือภาพบรรยากาศก่อนวันแข่งจริงนะครับใครออกแบบครับวันนี้
อ๋อคนคนนี้ออกแบบ
การแข่งนี้ภารกิจก็คือวางกระป๋อง เจ็ดกระป๋องก่อนแล้วก็ชิงวางกระป๋องสุดท้ายนะครับคือกระป๋องแดงตรงนี้ไปวางตรงจุดตรงกลางสองทีมก็คือจะวางได้แค่ทีมเดียวนะครับทีมที่วางก่อนก็คือจะชนะนะครับ
เอากระป๋องของจริงมาวาง ของของแดงก็ได้เพราะว่ามันคีบได้จริง
อ๋อ เอาสักสามสี่กระป๋อง
ๆไม่มีลูกเล่น
โอเคโอเค โอเคเดี๋ยวเราก็จะลองวางกระป๋องคร่าวๆนะครับ อ่ะ อ่ะเทเลย เราก็จะมาลองดูกันอีกทีนะครับว่า ว่าจะคีบได้หรือเปล่า นี่ครับเราก็จะ คีบกระป๋องที่ใกล้ที่สุดก่อนนะครับเพื่อลดระยะเวลา เนี่ยเราก็คีบ สลับปันปลาไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะแคบลง
คู่แข่งครับคู่แข่งเลย
ตอนนี้คู่แข่งก็ จะคีบพร้อมกับเราไปด้วยนะครับจะปล่อยตัวพร้อมกัน แล้วก็แล้วแต่ทีมนะครับวิธีการจัดวางการเดินหุ่นยนต์ของแต่ละทีม นี่ครับ ก็จะคีบไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเนี่ยกระป๋องสุดท้ายนะครับ ปึ๊บ ส่วนสีดำที่คีบกันนี้มีเจ็ดกระป๋องครับส่วนกระป๋องสุดท้ายกระป๋องนี้เป็นกระป๋องที่แปดครับนี่ครับ แบบนี้ถือว่าเสร็จภารกิจครับ คือต้องวางตรงกลางทีมไหนวางได้ก่อนก็จะเป็นทีมที่ชนะนะครับ แข่งกันที่ระยะเวลาอย่างเดียวเลยแล้วก็การจัดวางแผนของแต่ละทีมด้วยนะครับว่าจะเลือกเส้นทางยังไง โอเคครับ <laughs> ส่วนวันนี้ก็เจอกันที่งานแข่งมอครับ